ชายวัย สามสิบสี่ ปี เขาชื่อคิมุระ ยุสุเกะ ซึ่งชายคนนี้นะครับ ถูกต้องหาคดีค้ามนุษย์ และถูกสงสัยว่าเป็นหัวหน้าของเครือข่ายค้ากามเด็กสาว ที่มีสมาชิกในแก๊งมากกว่า เจ็ดสิบ คน ต้นเหตุนะครับ เริ่มมาจากย่านที่ชื่อว่ากุริชิตะ ย่านนี้นะครับ ก็คือมันจะอยู่บริเวณใต้ป้ายกูริโกะนะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือป้ายกูริโกะเรียกสั้นๆว่ากุริใช่ไหม แล้วก็ชิตะเนี่ยมันแปลว่าด้านล่างนะครับ ก็มันเป็นย่านดังที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว หรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อของโดตงโบรินะครับ ที่นั่นเนี่ยเด็กสาวมัธยมหลายคนนะครับ ถูกล่อลวงผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยคำว่ามีงานดีๆ รายได้ดีรอเธออยู่ ซึ่งคิมุระเนี่ยพาเด็กสาวมัธยมหลายคนนะครับ ไปยังโรงแรมในบริเวณที่ชื่อว่าคิชิวาดะ ให้บริการกับลูกค้าสองคนแต่ยังไงก็ตามนะครับ คดีในรอบนี้มันก็เป็นแค่หนึ่งเคสจากที่เขาเคยทำมาแล้วหลายร้อยเคส เครือข่ายนี้นะครับ ชวนเด็กสาวมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน ก่อนจะโพสต์ในเว็บไซต์หาคู่เพื่อจัดหาลูกค้ามาให้กับพวกเธอ แล้วก็พาพวกเธอเนี่ยไปเจอลูกค้าที่โรงแรม ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมในภูมิภาคโทโฮคุ หรืออย่างโฮคุริคุ โทโฮคุเนี่ยก็คือภาคอีสานของญี่ปุ่น ส่วนโฮคุริคุเนี่ยก็คือภาคกลางตอนบนนะครับ นอกจากนี้นะครับ เงินที่เด็กได้รับเนี่ยถือว่าน้อยกว่าครึ่งที่ลูกค้าจ่ายให้จริงอีกด้วย อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์จากผู้ต้องหาร่วมในคดีนี้นะครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกขอโทษเด็กผู้หญิงนะ แต่ว่าพวกเธอเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่อยากหาเงิน เป้าหมายของเราเนี่ยมันตรงกัน เขาชื่อทากิโมโตะ เอโตะนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปี เขาเป็นหนึ่งในผู้ถูกจับและถูกดำเนินคดีพร้อมกับกลุ่มนี้ จากข้อมูลในชั้นศาลเนี่ยพบว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้ขายบริการเนี่ยกับผู้ชายถึง หนึ่งร้อยเก้า คน ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบ วัน ซึ่งพวกเธอเนี่ยจะต้องทำงานตั้งแต่ สิบ โมงเช้าจนกว่าจะได้เงินตามเป้าที่ถูกตั้งเอาไว้ ต่อให้ทากิโมโตะจะเป็นฝ่ายยืนยันว่าเด็กเลือกที่จะมาเอง แต่ในศาลเนี่ยทางอัยการก็ชี้ชัดว่าเด็กๆเหล่านี้ถูกบังคับ ถูกควบคุมพฤติกรรม แล้วก็มีการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ นอกจากนี้มีการใช้ยาคุมฉุกเฉิน โดยไปเอามาจากคลินิกในพื้นที่กับพวกเธอด้วย แม้บางคนอยากจะหยุดงาน แต่ก็ต้องถูกบังคับให้ทำต่อ